โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมให้แนะนำตัวเลยใช่ไหมครับ
อ่าแนะนำตัวนิดนึง
ได้ได้ครับผมสวัสดีครับผมเมธัสแก้วดำนะครับหรือว่าชื่อศิลปินคือ cerebrum art original ครับผม
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการครั้งนี้เอางานมาแสดงเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อได้ครับ งานสองชิ้นนะครับที่ผมเลือกเอามาจัดแสดงใน
ครับ
นิทรรศการครั้งนี้ครับก็คือมีชิ้น The Night Parade of a Hundred Souls Memories and Times ครับแล้วก็ The Night Parade of a Hundred Things Memory and Times ครับ
ได้ เอาทีละรูปเอาอันบนก่อนก็ได้
ได้ครับผมใช่
อันบนเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรยัง
ได้ครับผมจริงๆแล้วสองชิ้นเนี้ยครับมันพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องของขวัญเนาะเรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าผมเป็นคนเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีความเชื่อเรื่องแบบเฮ้ยในสิ่งของมันมีความรู้สึกมันมีความทรงจำอยู่อะไรเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วภาพเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นลายเส้นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าผม
มี อ่า อ่า
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบเอ่อภาพร้อยขบวนร้อยอสูรอะไรเงี้ยฮะที่มันอยู่ใน pop culture
ครับผม
ในทั้งในแบบดั้งเดิมกับในแบบร่วมสมัยของญี่ปุ่นและคนไทยก็รับมาค่อนข้างเยอะพวกแบบงาน
อืม
character ที่เป็นผี
อ่า
สิ่งของอะไรเงี้ยฮะใช่คือจริงๆแล้วงานมันมันมีความใกล้เคียงกับเหมือนแบบแนวคิดขวัญที่มีของคนแบบคนเหนืออะไรเงี้ยที่บอกว่าเอ้ย สิ่งของมันมีความทรงจำอยู่เมื่อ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 คนในบ้านเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยของความทรงจำนั้นก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันอะไรเงี้ยภาพด้านบนน่ะจะพูดถึงเรื่องคือแม่ผมป่วยเมื่อช่วงประมาณห้า
อ่า อ่า ครับ
สี่ถึงห้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วท่านก็ติดเตียงไงก็เลยแบบพูดถึงเรื่องนี้ว่าเออระหว่างที่เขาเออเหมือนแบบมีสภาวะที่ต่างออกไปอะไรเงี้ยของในบ้านมันทำงานยังไงกับเราบ้างครับผมแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมันมันน่ากลัวมากที่แบบคนในบ้านเขายังอยู่แต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
activity หรือว่าความรู้สึกแล้วก็สายสัมพันธ์ของเรามันไม่เหมือนเดิมด้วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยใช่มันก็จะเป็นแสดงออกมาในแบบรูปรูปภาพที่ค่อนข้างทะมึนหน่อยเลยครับเหมือนแบบ
อ่า
แล้วก็ช่วงนั้นมันก็จะมีเรื่องที่ผมรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยของในบ้านมันคุยกันเองได้เหมือนแบบเหมือนแบบ
อ๋อ อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนพอเราเจอเหตุการณ์นี้มันแบบของในบ้านเรามันมีชีวิตขึ้นมาแต่ว่า
มันตก อ่า
บทสนทนามันมันเริ่มเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยใช่อย่างเช่นของในบ้านแบบเราก็จะเห็นว่าเอ้ยรูปด้านบนน่ะมันจะเห็นเป็นรูปเหมือนคนเป็นสิ่งของวิ่งวิ่งเต็มไปหมดเลย
ครับผม อ่า
มันจะมีความแบบเหมือนหลอนๆกว่านิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อตัวแดงๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตัวแดงๆตัวส้มๆเนี่ยใช่แล้วก็จริงๆแล้วในบ้านพอเหมือนแบบปกติคุณแม่เขาจะช่วยดูแลเรื่องแบบเอ่อแม่บ้านอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนในบ้านก็จะช่วยกันอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเกิดเหตุการณ์ใดๆประมาณนี้อะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยของในบ้านมันเปลี่ยนไปอยากย้ายขึ้นหรือฝุ่นเยอะขึ้นทั้งที่ความจริงอะอยากย้ายกับฝุ่นมันก็เท่าเดิมนะฮะแต่เรารู้สึกว่า
อ่า ครับผม
มันมีอะไรบางอย่างเกาะของใช่ใช่ใช่ฮะใช่มันก็เลยเป็นผลงานชิ้นด้านบนเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าความรู้สึกของเรา มันออกแนวเป็นญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับเป็นญี่ปุ่นแต่ว่าเถาข้างๆก็จะมีความแบบเหมือนเป็นอาร์ตนูโวหน่อยๆเป็นรู้สึกว่ามันเป็นงานแบบมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร organic form หน่อยๆเนี่ยมีมีความเป็นสิ่งมีชีวิตเลื้อยไปเลื้อยมาอะไรเงี้ย
ได้ อ๋อก็คือเส้นตัวนั้นเอ่อตัว subject ตรงนั้นที่เป็นพระพุทธเจ้าที่กลางร่ม
อ๋อ อ๋อใช่ครับจริงๆ
อันนั้นเป็นพระพระประธานเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมจริงๆเหมือนเป็นแบบเหมือนมันก็จะมีคนภาคเหนือเขาจะถือเคล็ดแบบพอพอใครในบ้านป่วยป่วยอะไรเงี้ยใช่เขาก็จะ
ป่วยอ่า
ไปซื้อพระไปถวายวัดอะไรเงี้ยแล้วคุณ
อ่าสร้างพระถวาย
ใช่ครับแล้วคุณแม่เขาแบบ
ต่ออายุ
เขาเกิดแบบปีมะโรงพอดีอะไรเงี้ยก็ก็มี culture มากก็คือแบบก็ต้องซื้อปางนาคปรกไปให้เลยครับแต่ผมว่าไม่อยากทำเป็นแบบ
อ๋อ เป็นพระเต็มเต็ม
ปางนาคปรกปกติใช่ครับผมก็เลยแบบทำเป็นแบบจริงๆข้างๆก็จะเห็นว่าเป็นมังกรถือร่มอยู่แล้วก็เป็นนาคปรกอีกแบบนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้ว
อืม อ๋อ
ก็เหมือนแบบมีกรอบข้างๆฮะที่มันสานจาก มวลหรือความรู้สึกต่างๆที่เกาะของอยู่ในบ้านนะว่าแบบว่าของในบ้านก็มากางร่มหรือมาถืออะไรรอบๆนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อมาให้
ใช่ครับแต่ว่าก็สังเกตดีๆว่าพระพุทธรูปตรงกลางเป็นก็จะมีสามตาไม่ได้เป็นแบบพระพุทธเจ้าแบบ
อ่าอ่า
ที่ที่เคารพปกติเพราะผมถือว่า ปางพระพุทธรูปหน้าปกอันเนี้ยมันก็เป็นของหนึ่งในบ้านที่มันเกิดจากมวลความไม่สบายใจ อะไรเงี้ยมันก็มันก็เหมือนคุยกับของชิ้นอื่นเหมือนกัน
อ๋อ คุยกับของที่หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับของชิ้นอื่น
ก็เชื่อมโยงกันด้วยเส้นสายพวกนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
ทั้งหมดเลยนะทั้งมีชักโครกมีตู้มี
มีสิ่งของมีจานมีชามอะไรเงี้ยฮะใช่
อะไรทุกอย่างนะ ได้ สวยครับสวย
ใช่ครับผม
ส่วนข้างล่าง
ส่วนข้างล่างจะเป็นเหมือนคล้ายๆเรื่องคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าเป็นภาคต่อเพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะพูดถึงตอนที่คุณแม่เขาเสียไปแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ใช่นะครับอ่า
ใช่ครับผมแต่ว่าของข้างล่างเนี่ย subject จะต่างออกไปเลยครับเหมือนแบบพอคุณแม่เขาเสียสิ่งสิ่งที่ประหลาดคือภาพข้างล่างจะรู้สึกสดใสกว่าอะไรฮะ
อ่าแต่ก็ยังเป็นแนวญี่ปุ่นอยู่
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ข้างล่างอ่ะจะจะมีภาพเป็นคน เป็นเด็กอะไรเงี้ยกับโครงกระดูกซึ่งความจริงผมรู้สึกว่าพอข้างบนพอเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะมันก็จะมีความมวลของของอ่ะมันจะมีความเศร้ามากกว่าข้างล่างพอข้างล่างเหมือนพอเขาจากไปแล้วอ่ะมวลมันก็จะมี กระดูกเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นความรู้สึกเหมือนคนตายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้คนตายที่เศร้ามากขนาดนั้นมันเป็นแบบ activity ที่เราจะคิดหลังจากนี้ว่าถ้าเขายังอยู่อ่ะเขาจะเป็นอะไรและของของสิ่งเนี้ยจะทำไงกับเขาอะไรเงี้ยใช่ส่วนรูปเด็กๆมันก็พูดเหมือนแบบเออพอเวลาเขาจากไปแล้วแบบมันก็จะมีมวลคิดถึงด้วยว่าของชิ้นเนี้ยของของชิ้นเนี้ยครับผมตอนเราเป็นเด็กอ่ะมันมันมีปฏิสัมพันธ์ยังไงกับเราอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อ อ๋อ
ข้างล่างอะฮะสิ่งของมันก็จะมีรอยยิ้มมากกว่าข้างบนหน่อย
อ๋อโอเคมีหน้าตา
เหมือนมวลข้างล่างของ ใช่ครับมวลข้างล่างของมันก็จะมีความแบบเอ้ยเหมือน
มียิ้ม
พยายามจะทำให้เรารู้สึกนึกถึงอดีตมากกว่าอันข้างบนเลยครับเพราะเหมือนอันข้างบนพอเรา พอมวลความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็จะจมอยู่แต่กับปัจจุบันเนี่ยแต่อันนี้เหมือนจะแบบมีทั้งเรื่องราวในอดีตและก็เรื่องราวของความตายด้วยที่มันแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ครับ อันนี้เทคนิคอะไรครับทั้งสองท่าน
เป็น digital collage มาเลยครับผม
อ๋อก็คือทำในคอมแล้วก็
Photoshop ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ปริ้นออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงใช่ครับจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเราก็อยากให้เราก็ที่เราเลือกเนื้อหาเนี่ยครับมันก็สอดคล้องกับ สิ่งที่ผมทำแบบเทคนิคประจำของผมด้วยก็คือผมทำ
อ่า
digital collage อยู่แล้วแล้วก็เรื่องนี้มันต้องการให้มันมีความรู้สึกเหมือนแบบอะไรบางอย่างมันซ้อนทับกันความทรงจำมันแบบแปะทับมาแบบแบบไม่มีสิ้นสุดอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ อ๋อโอเค
ล้อไปกับเรื่องของเทคนิคได้ดีอะไรเงี้ย
วิทย์ เข้าเข้าไปเลยครับเดี๋ยวปิดให้ไปอยู่
อ๋อได้ครับผม
ได้ครับก็คือปกติทำ digital collage เป็นงานส่วนใหญ่เป็นภาพประกอบหรือภาพโฆษณาหรือทั่วไป
ใช่ครับ จริงจริงๆเราจริงๆผมเป็น illustrator อะไรเงี้ยก็จะก็จะทำงานภาพประกอบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ๋อเป็นภาพประกอบด้วยเพราะว่าดูแล้วมันมีเสน่ห์แล้วก็มันมี
ใช่ เอ้ยขอบคุณครับผม
มันมีอายกลิ่นอายของญี่ปุ่นนะเนาะแต่พอมาเป็นมาเป็น
อ่าใช่ครับ
งานจิตรกรรมพอปริ้นออกมาก็จะมีเอกลักษณ์
อืม
หลายๆอย่างการวางองค์ประกอบภาพนี่ก็
อืมขอบคุณครับผม
สวยครับการเลือกใช้สีอะไรก็
ครับผม
อย่างที่บอกสวย
อืม
สวยมากต้องมาดูของจริงอ่ะคือในกล้องมันมันเห็นมันไม่เหมือนกับมาดูของจริงที่มา
<laughs> อืม
ยืนจ้องแล้วก็จะให้เห็น detail เนาะ
ครับ
เชิญชวนคนมาดมของจริงนิดนึงครับงาน
ได้ครับผมสวัสดีครับผมเอ่อสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาดูภาพสองภาพนี้นะครับผมเอ่อสามารถมาดูที่ได้ที่ M Gallery ชั้น สาม River City นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับผม
ขอก็ ภาพสวยนะครับขอให้ขายได้นะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
สวยครับสวยสวยภาพสวยครับ